Hello everyone, welcome back to toeic Expert. สวัสดีครับคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับสู่รายการสอนภาษาอังกฤษ toeic Expert รายการที่ทำให้คุณรู้สึกว่าจริงๆแล้วข้อสอบ TOEIC ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น ขอแค่มีกลยุทธ์เล็กๆน้อยๆก็จะทำข้อสอบได้ และไม่แน่นะครับ ถ้าฝึกบ่อยๆ ซ้อมบ่อยๆ คุณอาจจะเป็น TOEIC Expert ได้ในสักวัน อยู่กับผมอาจารย์เดียววณิชกิจเจริญ เราก็จะมาเจอกันแบบนี้ทุกวันจันทร์เพื่อมาติวข้อสอบ TOEIC กัน อย่าลืมนะครับ คุณผู้ฟังสามารถดาวน์โหลดเอกสารประกอบการเรียนได้ที่ เอ็ม โอ อี radio thai dot net เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาตะลุยข้อสอบกันเลยดีกว่า วันนี้เราเดินทางมาถึง episode ที่ ยี่สิบเจ็ด แล้ว episode ยี่สิบเจ็ด ในส่วนของ incomplete sentences incomplete sentences ก็คือจงทำให้ประโยคสมบูรณ์ ข้อสอบแนวนี้นะครับ ก็จะทดสอบไวยากรณ์ ทดสอบคำศัพท์ บางข้อทดสอบไวยากรณ์ บางข้อทดสอบคำศัพท์ บางข้อทดสอบทั้งไวยากรณ์และคำศัพท์ไปพร้อมๆกันเลย เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากข้อที่หนึ่ง โจทย์ว่าอย่างไร ลองอ่านโจทย์ดู โจทย์บอกว่า Michael earns less money than us จุดจุดจุด he works a lot of overtime hours อีกรอบนะครับ Michael earns less money than us dot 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 he works a lot of overtime hours ลองแปลโจทย์คร่าวๆก่อน โจทย์บอกว่า Michael เนี่ยได้เงินน้อยกว่าพวกเรา จุดจุดจุดเขาทำงานเกินเวลา ก็คือทำงาน โอ ที นั่นเอง เขาทำงานเกินเวลาเยอะแยะมากมาย ตัวเลือกนะครับ ก็จะมี because of because even though แล้วก็ in spite of สี่ตัวนี้ออกสอบบ่อยมากๆนะครับ สี่ตัวนี้ออกสอบบ่อยมาก ใครที่จะไปสอบ TOEIC เล็งสี่ตัวนี้ไว้ดีๆ ถ้าตอบไม่ได้เนี่ยอาจจะต้องเรียนนิดหนึ่ง เนื้อหาอยู่ด้านล่างครับผม เวลาเรียนเนี่ย เรียนเป็นคู่ๆ เริ่มจาก because กับ because of ก่อน คุณจะต้องรู้ว่า because กับ because of ใช้แตกต่างกันอย่างไรนะครับ มีเทคนิคง่ายๆแบบนี้ให้แปลสองตัวนี้ให้แตกต่างกัน ต่อไปนี้เวลาเจอ because ให้แปลว่าเพราะว่า เจอ because of ให้แปลว่าเพราะว่ามี สังเกตไหมครับ แปลไม่เหมือนกัน because เพราะว่า because of พูดคำว่ามีออกมาด้วย เพราะว่ามี ตัวอย่างประโยค He's not going to the party because he feels sick today.
เขาจะไม่ไปงานเลี้ยง เพราะว่าเขารู้สึกป่วยวันนี้ ตัวอย่างต่อไปนะครับ He's not going to the party because of feeling sick today. เขาจะไม่ไปปาร์ตี้ เพราะว่ามี ให้คุณผู้ฟังพูดคำว่ามีออกมาด้วย เพราะว่ามีการรู้สึกป่วยวันนี้ ข้อสังเกตนะครับ because of เพราะว่ามีส่วน feeling ลงท้ายด้วย ing แบบนี้เราจะเรียกว่า gerund แล้วเราเจอ gerund ให้พูดคำว่าการออกมา เพราะฉะนั้น feeling การรู้สึกนะครับ การรู้สึก ตัวอย่างต่อไป He's not going to the party because of the fact that he feels sick today. ค่อยๆแปลนะครับ เขาจะไม่ไปงานเลี้ยง เพราะว่ามีความจริงที่ว่าเขารู้สึกป่วยวันนี้ because of เพราะว่ามี the fact that ความจริงที่ว่าไอ้สามประโยคที่อาจารย์เดียพูดไปเมื่อกี้ให้ความหมายเหมือนกันทุกประการเลยนะครับ เพราะฉะนั้นลองสังเกตว่าเวลาใช้เนี่ยมันใช้ต่างกันอย่างไร ดูต่อดีกว่าครับ เพื่อความแม่นยำ We didn't go to the beach because it rained. We didn't go to the beach because it rained. พวกเราเนี่ยไม่ได้ไปชายหาดเพราะว่าฝนตก ตัวอย่างต่อไป We didn't go to the beach because of the rain. We didn't go to the beach because of the rain. พวกเราไม่ได้ไปชายหาดเพราะว่ามีพูดคำว่ามีออกมานะครับ เพราะว่ามีน้ำฝน ตัวอย่างต่อไป We didn't go to the beach because of the fact that it rained. We didn't go to the beach because of the fact that it rained. พวกเราไม่ได้ไปชายหาด เพราะว่ามีความจริงที่ว่าฝนตกลงมา because of เพราะว่ามี the fact that ความจริงที่ว่า สังเกตนะครับ เวลาใช้ because หรือ because of เนี่ยมันเป็นการบอกเหตุและผล เหตุรู้สึกป่วย ผลคือไม่ไปงานเลี้ยง เหตุฝนตก ผลคือไม่ไปชายหาด บอกเหตุและผล คราวนี้ถ้าอยากได้กฎก็มีกฎให้นะครับผม เอาจริงๆ ถ้าถ้าเข้าใจโดยที่ไม่ต้องดูกฎเนี่ย มันจะยั่งยืนกว่า คุณจะใช้เป็นตลอดชีวิต แต่ถ้าไม่ไหวจริงๆ อาจจะต้องดูกฎนะครับ กฎก็คือแบบนี้ครับ ถ้า because ตามด้วย S V ก็คือตามด้วยประธานและกริยา แต่ถ้า because of ก็ตามด้วย gerund หรือ noun หรือ the fact that นี่คือกฎนะครับ เรามี synonym ด้วยนะครับ synonym ของ because ก็คือ since as นะคุณผู้ฟังดูในวงเล็บนะครับ synonym ของ because of ก็คือ due to owing to นั่นเอง หมายความว่ายังไง หมายความว่าถ้าใช้ because ได้ก็ใช้ since ได้ใช้ as ได้ ถ้าใช้ because of ได้ก็ใช้ due to ได้ หรือ owing to ได้นะครับ เป็น synonym คู่ต่อไปก็คือ even though กับ in spite of คู่ต่อไปนะ even though กับ in spite of สำหรับคู่ต่อไปเนี่ย ก็ต้องแปลให้ต่างกัน คุณผู้ฟังแปลให้ต่างกัน even though แม้ว่า ส่วน in spite of แม้ว่ามี สังเกตไหมครับ เวลาอาจารย์เดียแปล in spite of ให้แปลว่าแม้ว่ามีพูดคำว่ามีออกมาด้วย แม้ว่ามี ตัวอย่างประโยคกันดีกว่านะครับ ตัวอย่างประโยคบอกว่า He's going to the party even though he feels sick today. He's going to the party even though he feels sick today. เขาจะไปงานเลี้ยง แม้ว่าเขารู้สึกป่วยวันนี้นะเขาจะไปงานเลี้ยงแม้ว่าเขารู้สึกป่วยวันนี้ สังเกตนะครับ even though เนี่ยแปลว่าแม้ว่าแสดงความขัดแย้ง ปกติ ถ้าเรารู้สึกป่วยเราก็คงไม่อยากจะไปงานเลี้ยง แต่อันเนี้ยก็ยังจะไปอยู่ดีนะ แม้ว่ารู้สึกป่วย เห็นความขัดแย้งไหมครับ หรือจะมองแบบนี้ก็ได้ ความขัดแย้งคือถ้าข้างหน้าบวกข้างหลังลบ ข้างหน้าลบข้างหลังบวก เขาจะไปงานเลี้ยงนี่ถือเป็นเรื่องดี เป็นบวก เขารู้สึกป่วยเนี่ยถือเป็นเรื่องไม่ดี เป็นลบ อาจจะมองแบบนี้ก็ได้นะครับ ตัวอย่างต่อไปลองอ่านพร้อมกัน He's going to the party in spite of feeling sick today. He's going to the party in spite of feeling sick today. แปลตรงตัว เขาจะไปงานเลี้ยงแม้ว่ามีพูดคำว่ามีออกมานะครับ แม้ว่ามีการรู้สึกป่วยวันนี้ สังเกต feeling เป็น gerund นะครับ เวลาเจอ gerund พูดคำว่าการออกมา feeling การรู้สึกนะครับ การรู้สึก ไปต่อนะครับ He's going to the party in spite of the fact that he feels sick today. He's going to the party in spite of the fact that he feels sick today. เขาจะไปงานเลี้ยงแม้ว่ามีความจริงที่ว่าเขารู้สึกป่วยวันนี้ in spite of แม้ว่ามี the fact that ความจริงที่ว่าไอ้สามประโยคที่อาจารย์เดียวพูดไปเมื่อกี้มีความหมายเหมือนกันทุกประการนะครับ ตัวอย่างต่อไปนะ อ่านตัวอย่างเยอะๆจะได้แม่นๆนะครับ We went to the beach even though it rained. We went to the beach even though it rained. พวกเราไปชายหาดแม้ว่าฝนตกลงมา เห็นความขัดแย้งไหมครับ ปกติเอาปกตินะ เอาปกติ ปกติฝนตกเราก็คงไม่อยากจะไปชายหาด อันนี้ยังไปอยู่นะนะครับ ตัวอย่างต่อไปลองอ่าน We went to the beach in spite of the rain. We went to the beach in spite of the rain. พวกเราไปชายหาดแม้ว่ามีน้ำฝน พูดคำว่ามีออกมาด้วยนะครับ in spite of แม้ว่ามี อีกตัวอย่างหนึ่ง We went to the beach in spite of the fact that it rained. We went to the beach in spite of the fact that it rained. พวกเราไปชายหาดแม้ว่ามีความจริงที่ว่าฝนตกลงมา สังเกตนะครับ in spite of แม้ว่ามี the fact that ความจริงที่ว่า คราวนี้ก็กลับไปดูข้อที่หนึ่งกันดีกว่า เรียนมาขนาดนี้แล้ว คิดว่าคุณผู้ฟังตอบได้แน่นอนนะ ตอบได้แน่นอน ข้างหลังช่องว่างเนี่ย ให้คุณผู้ฟังวงกลม he กับวงกลม works ข้างหลังช่องว่างนะครับ วงกลม he กับวงกลม works he เป็น subject works เป็น verb เพราะฉะนั้นข้างหน้า he works เนี่ยมันไม่สามารถเป็น because of ได้ มันไม่สามารถเป็น in spite of ได้ ก็ต้องก็ต้องตัดข้อ A กับข้อ D ทิ้งเหลือข้อ B กับข้อ C ตอบเลยครับคำตอบคือ The answer is even though. The answer is C ลองอ่านเต็มๆครับผม Michael earns less money than us even though he works a lot of overtime hours อีกรอบนะครับ Michael earns less money than us even though he works a lot of overtime hours ลองแปลดูครับ Michael ได้เงินเดือนน้อยกว่าพวกเรา แม้ว่าเขาทำ โอ ที มากมาย แม้ว่าเขาทำงานล่วงเวลามากมาย ถามว่าทำไมต้อง even though เพราะว่าประโยคนี้แสดงความขัดแย้งอยู่ ปกติถ้าคุณทำ โอ ที อ่ะคุณก็ต้องได้เงินเยอะกว่าดิ แต่เนี้ยทำ โอ ที แต่ก็ยังได้น้อยอยู่ดีไง เลยต้องการคำที่แสดงความขัดแย้งคำตอบจึงต้องเป็น even though นะครับคำตอบต้องเป็น even though ตอบ because ไม่ได้ ตอบ because เนี่ยมันจะไม่ค่อย make sense เท่าไหร่ โอเคครับ นี่คือข้อที่หนึ่งของเราคำตอบคือข้อ C นะครับผม Now let's go to number two ไปข้อ สอง กันดีกว่านะครับ ข้อ สอง โจทย์ว่าอย่างไร คุณผู้ฟังลองอ่านโจทย์ที่บ้านได้เลย Unfortunately the oil price will continue to dot dot dot. Unfortunately the oil price will continue to dot dot dot. Uh, unfortunately ก็คือโชคร้ายจัง โชคร้ายจัง หรือจะพูดว่าเป็นเรื่องที่ไม่ดีก็ได้เนี่ยเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ดีก็เลยขึ้นต้นประโยคด้วย unfortunately ราคาน้ำมันจะอะไรต่อไปเรื่อยๆนะครับ ราคาน้ำมันจะอะไรต่อไปเรื่อยๆ ตัวเลือกนะครับก็จะมี rise มี raise มี up แล้วก็มี down rise raise up and down อะไรดีคุณผู้ฟังจริงๆจะว่าง่ายก็ง่ายนะครับ จะว่าง่ายก็ง่ายก่อนอื่นเลย คุณผู้ฟังจะต้องรู้กฎ grammar เล็กน้อย กฎ grammar เล็กน้อยของเราก็คือ to plus infinitive ก็คือ to ตามด้วย verb แบบไม่ผันไอ้ infinitive เนี่ยก็คือ verb แบบไม่ผันนะครับ เช่น to play เห็นไหมครับ to play play เป็น infinitive เป็น verb แบบไม่ผัน ก็เลยก็เลยอยู่ด้วยกันได้ to กับ play ก็เลยอยู่ด้วยกันได้ to eat to be to do to have ได้อยู่แล้ว to in no พูดไม่ได้ เพราะว่า in ไม่ใช่ infinitive in เป็น preposition เป็นบุพบทนะครับ to on ก็ไม่ได้ to at ก็ไม่ได้ รู้อย่างนี้แล้วลองตัด choice ก่อนเลย ตัดตัวเลือกก่อนเลย ตัวเลือกที่ผิดแน่ๆ ก็คือตัวเลือก C และตัวเลือก D เพราะว่า C up และ D down เป็น preposition เป็นบุพบทมาอยู่หลัง to ไม่ได้นะครับ เหลือ rise กับ raise คำตอบคือข้อไหนดี ทั้ง rise และ raise เนี่ยนะ ก็เป็น infinitive ทั้งคู่แหละ คราวนี้คุณผู้ฟังก็จะต้องแปลให้ออก จะต้องรู้ว่า rise กับ raise เนี่ยแปลต่างกันอย่างไร เพราะฉะนั้นข้อนี้ถือเป็นข้อหนึ่งเลย ที่ทดสอบทั้งศัพท์และไวยากรณ์ไปพร้อมๆกันนะครับ หากไม่รู้ว่า rise กับ raise ใช้ต่างกันยังไงอาจจะต้องเรียนนิดหนึ่งเนื้อหาอยู่ด้านล่างนะครับ อย่าลืมคำว่า rise ให้แปลว่าขึ้น ส่วนคำว่า raise ให้แปลว่ายกขึ้น แค่นี้เลยคุณผู้ฟังแปลให้มันต่างกันอีกรอบ rise ขึ้น แล้วก็ raise ยกขึ้น เออแล้วเวลาได้ยินคำว่า rise จงคิดถึงดวงอาทิตย์นี่คือวิธีเรียนภาษาที่ดีวิธีหนึ่งก็คือเวลาคุณเห็นคำนี้คุณนึกถึงอะไร The sun rises in the east ดวงอาทิตย์ขึ้นในทิศตะวันออก เราไม่สามารถพูดว่า the sun raises in the east ดวงอาทิตย์ยกขึ้นในทิศตะวันออกแปลกๆใช่ไหมครับ แปลกครับจึงพูดไม่ได้ ต่อไปนี้เวลาเจอคำว่า raise คิดถึงมือครับ คิดถึงมือครับ ตัวอย่างประโยคครับ If you have any question, raise your hand. If you have any question, raise your hand. ถ้าคุณมีคำถามใดๆ จงยกมือขึ้นนะครับ ถ้าคุณมีคำถามใดๆ จงยกมือขึ้น เราไม่สามารถพูดว่า if you have any question, raise your hand มันพูดไม่ได้อะลองแปลดูแล้วจะรู้ว่าพูดไม่ได้ ถ้าคุณมีคำถามใดๆ ขึ้นมือของคุณก็แปลกๆ ต้องยกมือของคุณขึ้นนะครับ แปลให้มันต่างกันนะครับ rise ขึ้น ส่วน raise ก็คือยกขึ้น กลับไปตอบกันเลยดีกว่า เราจะพูดว่าอย่างไร เราก็อยากจะพูดว่า แย่จังเลย ราคาน้ำมันจะขึ้นต่อไปเรื่อยๆ เราไม่สามารถพูดว่าราคาน้ำมันจะยกขึ้น มันไม่ make sense. So the answer is rise. The answer is A ตอบข้อ A นะครับ ตอบ rise นะครับ Unfortunately, the oil price will continue to rise นะครับ Unfortunately, the oil price will continue to rise. โอเคครับ มาข้อ สาม กันนะครับ ข้อ สาม โจทย์ว่าอย่างไร โจทย์บอกว่า The table was painted this morning, so dot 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 it. อีกรอบนะครับ The table was painted this morning, so dot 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 it. ค่อยๆ แปลครับ โต๊ะตัวนั้น ส่งเสริมให้คุณผู้ฟังแปล the วันนี้นั้นนะครับ ต่อไปนี้เจอ the พูดคำว่านี้หรือนั้นออกมาก็ได้ โต๊ะตัวนั้นน่ะ โต๊ะตัวนั้นน่ะ ถูกทาสี was painted was คือ verb to be painted ลงท้ายที่ ed เป็น verb ช่องที่ สาม เวลา verb to be กับ verb ช่องที่ สาม อยู่ติดกัน ภาษาไทยให้พูดคำว่าถูกออกมา เพราะฉะนั้น was painted ถูกทาสี โต๊ะตัวนั้นถูกทาสีเช้านี้ ดังนั้น so นะครับแปลว่าดังนั้นบอกเหตุและผลนะ ดังนั้นจุดๆๆมัน ตัวเลือกมี สี่ ตัวเลือกเหมือนเดิมเลย ลองดูตัวเลือกกันดีกว่า touch touching not touch หรือ don't touch เอาอะไรดีคุณผู้ฟังข้อนี้ทดสอบไวยากรณ์เรื่องประโยคคำสั่ง หากไม่รู้อาจจะต้องดูข้างล่างนิดนึงเนี่ยนะครับ orders ก็คือคำสั่ง ลองดูตัวอย่างของประโยคคำสั่งครับ เช่น Turn off the printer. Turn off the printer อันนี้เป็นการสั่งนะครับ สั่งให้ทำอะไรครับ สั่งให้ปิดปรินเตอร์ Don't turn off the printer. Don't turn off the printer อันนี้คือห้ามปิดปรินเตอร์นะ Sit on the chair. Sit on the chair จงนั่งบนเก้าอี้ Don't sit on the chair. Don't sit on the chair อย่านั่งบนเก้าอี้อ่ะแล้วอย่าลืม จริงๆ เวลาเจอ the เนี่ยก็อยากให้พูดนี้หรือนั้นออกมาด้วย So don't sit on the chair. อย่านั่งบนเก้าอี้ตัวนั้นนะ ดูสิ่งที่พูดไม่ได้ครับ Turning off the printer พูดไม่ได้ พูดออกมาแล้วมันจะไม่ใช่ประโยคคำสั่ง Not turn off the printer พูดไม่ได้ Sat on the chair พูดไม่ได้ Not to sit on the chair พูดไม่ได้นะครับกฎแบบนี้ครับง่ายมาก ๆ เลยสำหรับประโยคคำสั่ง จงเริ่มต้นประโยคด้วย infinitive หรือ don't นั่นเอง Begin the sentence with an infinitive or don't นะครับถ้าสั่งให้ทำเนี่ย สั่งให้ทำเนี่ยก็ขึ้นต้นด้วย infinitive ไปเลย หรือสั่งห้ามทำก็ขึ้นต้นด้วย don't ไปเลยนะครับ คราวนี้กลับมาที่ข้อ สาม กันดีกว่า ข้อ สาม ตัวเลือกที่ผิดแน่ๆก็คือตัวเลือก B กับตัวเลือก C touching กับ not touch ใส่เข้าไปไม่ใช่ประโยคคำสั่ง เหลือ touch กับ don't touch ในเมื่อโต๊ะถูกทาสี ดังนั้นอย่าสัมผัสมันใช่ไหมครับ ดังนั้นอย่าสัมผัสมัน เพราะฉะนั้นต้องสั่งห้ามขึ้นต้นด้วย don't don't touch ตอบข้อ D นะครับ พูดเต็มๆ ทั้งประโยคพร้อมกัน The table was painted this morning, so don't touch it. ตอบข้อ D นะครับโต๊ะถูกทาสี ดังนั้นอย่าไปสัมผัส อย่าไปจับมัน แล้วเวลาคุณผู้ฟังพูดเนี่ย ลองฝึกเชื่อมเสียง touch it touch it เสียง ch ใน touch นะครับ เอาไปเชื่อมกับ it touch it แบบนี้นะ touch it ลองฝึกดู ไม่มีฝรั่งคนไหนพูดว่า touch it มันชัดไป เขาก็เอาคำมาเชื่อมๆกันแหละเป็น touch it นะครับ ลองฝึกดู โอเค ไปข้อ สี่ กันเถอะ ข้อ สี่ เนี่ย โจทย์ว่าอย่างไร โจทย์บอกว่า the document dot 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 on the manager's desk อีกรอบนะครับ the document dot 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 on the manager's desk เอกสารนั้น เห็นไหมครับ ต่อไปนี้เวลาเจอ the เนี่ยส่งเสริมให้คุณผู้ฟังพูดนี้ หรือนั้นออกมานะครับ the document เอกสารนั้น แสดงว่าคนพูดกับคนฟังเนี่ยรู้กันนะ ว่าพูดถึงเอกสารไหน เอกสารไหนอ่ะ ก็เอกสารนั้นไง เอกสารนั้นน่ะ จุดจุดจุดบนโต๊ะของผู้จัดการ ตัวเลือกนะครับก็จะมี is มี am มี are แล้วก็มี were จะตอบข้อไหนดี จะตอบข้อไหนดี คือเราอยากจะบอกว่าเอกสารนั้นอยู่บนโต๊ะของผู้จัดการ ซึ่งไอ้ is am are were เนี่ยมันก็แปลว่าอยู่หมดแหละ แต่เราจะอยู่เวอร์ชันไหนดีล่ะ เขาให้อยู่มาสี่เวอร์ชันอ่ะ เราก็ต้องเลือกอยู่เวอร์ชันที่มันถูกไวยากรณ์ไงครับ ก็ไม่ยากเลย คิดว่าทุกคนน่าจะตอบข้อนี้ได้นะครับ แต่ถ้าตอบไม่ได้จริงๆ อาจจะต้องเรียนนิดนึงนะครับ คราวนี้ขอสอน is am are ก่อนเลย is am are วงเล็บ present ก็คือใช้กับเหตุการณ์ที่เป็นปัจจุบัน I am in the building I am in the building ฉันอยู่ในตึกนี้ He is in the building เขาอยู่ในตึกนี้ We are in the building พวกเราอยู่ในตึกนี้ หรือตึกนั้นก็ได้นะ คือคำว่า the มันจะแปลว่านี่หรือนั้นก็ได้ สังเกตการใช้ is am are ครับผม สังเกตการใช้ is am are is am are เนี่ยใช้กับปัจจุบันนะ แสดงว่าตอนนี้ยังอยู่ในตึกนี้นะครับ ยังไม่ออกจากตึกนี้ไปนะครับ am ใช้กับ I เท่านั้น ส่วน is ใช้กับเอกพจน์บุรุษที่ สาม ถ้ามันยากมากจำแบบนี้ครับ is ใช้กับ he she และ it โอเค he ก็คือเขาผู้ชายคนเดียว she ก็คือเขาผู้หญิงคนเดียว ส่วน it มันอันเดียว อะไรแบบนั้น ส่วนนอกนั้นนะครับ ถ้าไม่เข้าข่ายนะ นอกนั้นนะ ถ้าใช้ am ไม่ได้ ใช้ is ไม่ได้ ก็ถือก็ใช้ are ไปเลยจบนะครับ อย่าง we ที่แปลว่าพวกเราเนี่ย we ไม่ใช่ I และ we ก็ไม่ใช่เอกพจน์บุรุษที่ สาม หรือไม่ใช่ he she it ก็เลยใช้ are ไปนะครับผม ต่อไปลองมาเรียน was กับ were กันดีกว่า was กับ were วงเล็บ past ก็คืออ่าใช้กับ past event ใช้กับเหตุการณ์ที่เป็นอดีต I was in the building yesterday ฉันอยู่ในตึกนี้เมื่อวานหรือตึกนั้นก็ได้นะ ฉันอยู่ในตึกนั้นเมื่อวาน He was in the building yesterday เขาอยู่ในตึกนั้นเมื่อวาน We were in the building yesterday พวกเราอยู่ในตึกนั้นเมื่อวาน เห็นไหมครับ yesterday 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 เนี่ยคือเมื่อวานคืออดีต เพราะฉะนั้นก็คงจะใช้ is am are ไม่ได้ไง คุณก็ต้องใช้ was กับ were ไง แล้วเมื่อไหร่ใช้ was เมื่อไหร่ใช้ were ง่ายมากเลย was จะใช้กับ I he she it ทันไหมครับ was ใช้กับ I ใช้กับ he ใช้กับ she และใช้กับ it นอกนั้นใช้ were ตอนนั้นใช้ were เห็นไหมครับ we ไม่ใช่ I ไม่ใช่ he ไม่ใช่ she ไม่ใช่ it ก็ต้องเป็น we were ไม่ใช่ we was กลับไปตอบข้อสี่กันเถอะข้อสี่เนี่ยนะครับ จะตอบข้อไหนดี The document อืมเป็นเอกพจน์บุรุษที่ สาม The document เนี่ยมันแปลว่าเอกสารซึ่งมันซึ่งคือเอกสารเดียวนะคุณผู้ฟัง เพราะว่า the document ไม่ได้ลงท้ายด้วยตัว s นะครับ เพราะฉะนั้น the document มีค่าเท่ากับ it นะครับ มีค่าเท่ากับ it เพราะฉะนั้นตัดตัวเลือกที่ผิดแน่ ๆ ทิ้งออกไปก่อน ตัวเลือก B am พูดไม่ได้ ตัวเลือก C are ก็พูดไม่ได้ ตัวเลือก D were ก็พูดไม่ได้นะครับ เหลือแค่ตัวเลือกเดียว ก็คือตัวเลือก A is นะครับ is พูดเต็มๆ The document is on the manager's desk. The document is on the manager's desk ตอบข้อ A นั่นเอง เอกสารนั้นอยู่บนโต๊ะของผู้จัดการ Yes ข้อนี้ไม่ยากนะครับผม Now let's go to number five ไปข้อที่ ห้า กันเถอะ ข้อที่ ห้า นะครับ ลองอ่านโจทย์ดู โจทย์บอกว่า Mister Johnson dot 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 at this company for more than ten years อีกรอบนะครับ Mister Johnson dot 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 at this company for more than ten years ค่อยๆ แปลคุณจอห์นสันจุดจุดจุดที่บริษัทนี้เป็นเวลามากกว่า สิบ ปี ไอ้คำว่า for ที่อยู่ในโจทย์นี่แหละ จะช่วยให้คุณผู้ฟังตอบข้อนี้ได้ เพราะฉะนั้นคุณผู้ฟังครับวงกลม for หนาๆเลย เพราะว่า for เนี่ยเป็นตัวใบ้เลยว่าจะต้องตอบข้อไหนนะครับ for ในบริบทนี้อย่าไปแปลว่าสำหรับนะครับ for ในบริบทนี้ให้แปลว่าเป็นเวลา เพราะฉะนั้น for more than ten years เป็นเวลามากกว่า สิบ ปี ตัวเลือกนะครับ works is working has been working have been working จะตอบตัวเลือกไหนดีนะครับ คนที่ทำข้อนี้ได้อาจจะต้องแม่นเรื่อง tense เล็กน้อยนะครับ จะต้องแม่นเรื่อง tense เล็กน้อย มาดูกันดีกว่า มีสูตรให้แบบนี้นะครับ สูตรก็คือถ้าเจอ since หรือ for ในโจทย์ในประโยคเนี่ย เราอาจจะต้องใช้ไม่ present perfect continuous ก็ present perfect อะครับ เนี่ยมีสอง tense เนี่ยที่จะมากับ since หรือ for ไงนะครับ คราวนี้เราก็จะต้องเรียนโครงสร้างของสอง tense นี้ก่อน โครงสร้างของ present perfect continuous ก็คือ somebody has been doing something somebody has been doing something นี่คือโครงสร้างของ present perfect continuous นะครับ หรือจะจำแบบนี้ก็ได้ประธานบวก has หรือ have บวก been บวก verb เติม ing ต่อไปโครงสร้างของ present perfect ก็คือ somebody has done something somebody has done something นี่คือโครงสร้างของ present perfect หรือจะทำแบบนี้ก็ได้ประธานบวก has หรือ have บวก verb ช่องที่ สาม จะจำยังไงก็ได้นะครับ จะจำยังไงก็ได้ ถ้าให้อาจารย์เดียวแนะนำอาจารย์เดียวอยากให้จำว่า somebody has been doing something กับ somebody has done something ดีกว่า ดีกว่ามันนั่งท่องว่าอันนั้นบวกอันนี้ อันนี้บวกอันนั้นแต่จริงๆก็ได้หมดครับ แล้วแต่ความถนัดของคนเรียน มาดูตัวอย่างประโยคกันดีกว่า ตัวอย่างประโยคนะครับ He has been driving for two hours. He has been driving for two hours. เขาขับรถมาแล้วเป็นเวลา สอง ชั่วโมงนะครับเขาขับรถมาแล้วเป็นเวลา สอง ชั่วโมงดูในวงเล็บครับ He is still driving. ตอนนี้เขาก็กำลังขับรถอยู่แสดงว่าเหตุการณ์ยังไม่เสร็จสิ้น ยังคงขับรถอยู่นะครับขับมานานแค่ไหน ขับมา สอง ชั่วโมงแล้ว แสดงว่ายังไม่ถึงปลายทาง และสังเกตนะครับ He has been driving อันนี้เป็นโครงสร้าง present perfect continuous ชอบมากับ for ไง ก็พูดได้ ตัวอย่างต่อไป It has been raining since one o'clock. ในวงเล็บ it is still raining นะครับ It has been raining since one o'clock. It is still raining ก็คือฝนเนี่ยตกลงมาละตั้งแต่บ่ายโมง ตอนนี้ฝนกำลังตกอยู่ฝนยังไม่หยุดนะครับ แสดงว่าเหตุการณ์ยังไม่เสร็จสิ้นนะเหตุการณ์ยังไม่เสร็จสิ้น It has been raining อันนี้เป็น present perfect continuous ชอบมากับ since เห็นไหมครับ ชอบมากับ since แปลให้ต่างกันครับ for แปลว่าเป็นเวลาส่วน since แปลว่าตั้งแต่นะครับ ตัวอย่างต่อไป We have been sitting here for twenty minutes.
ในวงเล็บ we are still sitting here. We have been sitting here for twenty minutes. We are still sitting here. พวกเรานั่งอยู่ตรงเนี้ยมาเป็นเวลา ยี่สิบ นาทีละ ตอนนี้ก็กำลังนั่งอยู่อ่ะยังไม่ได้ยังไม่ได้ลุกไปไหนเหตุการณ์ยังไม่เสร็จสิ้น ส่วน we have been sitting ชัดเจนครับ ประโยคนี้เป็น present perfect continuous ชอบมากับ for ถูกต้องแล้ว I have known him since twenty twenty ในวงเล็บ I still know him. I have known him since twenty twenty. I still know him. อยากจะบอกว่าฉันรู้จักเขาตั้งแต่นะครับ ตั้งแต่ since แปลว่าตั้งแต่ฉันรู้จักเขาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบอ่ะแน่นอนทุกวันนี้ก็ยังรู้จักอยู่นะครับทุกวันนี้ยังรู้จักอยู่ แล้วสังเกตนะครับ I have known เป็นโครงสร้าง present perfect นะครับ เป็นโครงสร้าง present perfect มากับ since ถือว่าพูดได้นะ He has been sick for three days. วงเล็บ he is still sick. He has been sick for three days. He is still sick. เขาป่วยมาเป็นเวลา สาม วัน ตอนนี้ก็ยังป่วยอยู่ยังไม่หายป่วย ยังไม่หายป่วย เหตุการณ์มันยังไม่เสร็จสิ้นไง ส่วน he has been เป็นโครงสร้าง present perfect มากับ for ได้นะครับ มากับ for ได้ He has had the car since last year. ในวงเล็บ he still has the car. He has had the car since last year. He still has the car. เขามีรถคันนี้ตั้งแต่ปีที่แล้ว ตอนนี้ก็ยังมีอยู่ ตอนนี้ก็ยังมีอยู่ ไม่ได้ขายไปไหนหรือไม่ได้เอาให้ใคร เหตุการณ์มันยังไม่เสร็จสิ้น He has had สังเกตนะครับ he has had เป็นโครงสร้างของ present perfect มากับ since ได้นะครับ มากับ since ได้ กลับไปต่อข้อ ห้า กันดีกว่า ข้อ ห้า จะตอบข้อไหนดีในเมื่อเราเห็น for ก็ให้คุณผู้ฟังเล็งนะครับ เล็ง present perfect continuous หรือ present perfect ไง ตัดข้อ A กับข้อ B ทิ้งก่อน เพราะว่าข้อ A กับข้อ B นะครับไม่เข้าข่าย เหลือข้อ C กับข้อ D ทั้ง C และ D เนี่ยเป็น present perfect continuous Mister Johnson เป็นเอกพจน์บุรุษที่ สาม ใช้ have ไม่ได้ ต้องใช้ has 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 เพราะฉะนั้นคำตอบคือข้อ สี่ นะครับ พูดเต็มๆทั้งประโยคเลย Mister Johnson has been working at this company for more than ten years ตอบข้อ สี่ คุณจอห์นสันเนี่ยทำงานที่บริษัทแห่งนี้มาเป็นเวลามากกว่า สิบ ปี ทุกวันนี้ก็ก็ยังทำงานอยู่ที่นี่อยู่ยังไม่ได้ลาออกไปไหน ยังไม่ได้เกษียณอะไรทำนองนั้นนะครับคำตอบคือข้อ สี่ นั่นเอง หากคุณผู้ฟังงงว่าแล้วจะรู้ได้ยังไงว่าจะต้องใช้ present perfect continuous หรือ present perfect จริงๆมีทริคง่ายๆแบบนี้ครับ ถ้า verb ที่เราใช้อะมันเป็น verb ที่ไม่มีการเคลื่อนไหว เราจะใช้ present perfect นะครับ มาดูตัวอย่าง สาม ประโยคสุดท้ายอีกสักรอบหนึ่ง ฉันรู้จักเขาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ เวลาเรารู้จักใครสักคนเนี่ยมันไม่ได้มีการเคลื่อนไหว เพราะฉะนั้นฝรั่งจะไม่พูดว่า I have been knowing him since two thousand twenty จึงต้องพูดว่า I have known him since two thousand twenty เขาป่วยเป็นเวลาสามวันเวลาใครสักคนป่วยเนี่ยมันก็ไม่ได้มีการเคลื่อนไหว จึงห้ามพูดว่า he has been being sick for three days ต้องพูดว่า he has been sick for three days เขามีรถตั้งแต่ปีที่แล้ว การที่ใครสักคนมีอะไรบางอย่าง มันไม่ได้มีการเคลื่อนไหวนะ ไม่มีการเคลื่อนไหวเลยนะ จึงไม่สามารถพูดว่า he has been having the car since last year พูดไม่ได้ครับ ต้องพูดว่า he has had the car since last year โอเคครับ เป็นยังไงบ้างกับ ห้า ข้อวันนี้นะครับ สังเกตเลย มันก็จะมีข้อที่ยาก ข้อที่ง่าย มีบางข้อใช้เวลาแป๊บเดียว มีบางข้อที่อาจจะต้องคิดนิดหนึ่ง คิดเยอะนิดหนึ่งนะครับ ต้องดูเป็นข้อๆไป ก็อยากให้คุณผู้ฟังทวนเยอะๆนะครับ อย่าลืมว่าสามารถฟังรายการย้อนหลังนะครับ ได้ที่ เอ็ม โอ อี radio thai dot net สำหรับวันนี้ก็จะต้องขอลาไปก่อน และเรากลับมาพบกับรายการสอนภาษาอังกฤษ TOEIC Expert ได้ในสัปดาห์หน้า วันนี้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ See you next week.